สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนนะคะ มาพบกับช่องนะคะ Lilly มีเรื่องจะเล่านะคะ ก็คือลี่จะพยายามอัดคลิปนะคะ pickacard เนาะ อัดลงในช่อง YouTube บ่อยให้ได้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ละกันนะคะนะ แต่ว่าวันนี้ลี่ก็มา อัดคลิปให้กับทุกคนแล้วนะ อาจจะแบบช้าไปหน่อย แต่ว่าอันนี้หัวข้อนี้อยู่ใน topic ที่ลี่คิดในหัวมานานมากแล้วนะคะ แต่ว่าทุกคนบอกช้าไปละ แต่ยังไม่ช้าหรอกนะคะลี่ว่ามันก็ยังได้อยู่นะคะ เออ ได้อยู่ที่แปลว่าได้ได้นะคะ หัวข้อ topic นี้วันนี้นะคะ ก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะคะ ที่ลี่พิมพ์มาว่า หัวข้อ ทำไมลอยกระทงที่ผ่านมา เขาไม่มาลอยกระทงกับเรา เออ เอาเซ นะคะ ใครชอบหน้าไพ่กองไหนนะคะ ตั้งจิตสมาธิดีๆ แล้วก็ ไปเลือกได้เลยค่ะ ถ้าเลือกไม่ทันก็กดหยุดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เลือกแล้วก็ค่อยมาดูกันนะคะ ค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราจะมาเริ่มกันที่กองเจ็ดถ้วยกันเลยค่ะ นะคะ โอเค กองเจ็ดถ้วยนะคะ ไพ่ค่อนข้างชัดนะคะ ทำไมเขาไม่มาลอยกระทงกับเรานะคะ แน่นอนว่า คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะติดภารกิจกับใครบางคนนะคะ ที่ ที่ ที่เขากำลังมองมองอยู่เนาะ เออ แล้วเขาก็เลยไม่ได้มากับเรานะคะ เออ ตัวเราก็เหงาไปเลยสิจ้าแม่นะคะ เออ ก็เป็นคนที่เขามองมองคุยคุยอยู่เนาะ กองนี้อาจจะเป็น energy ที่ไม่ได้คบกันเนาะ อาจจะแบบเราก็คุยคุยกับเขาอยู่เหมือนกันนะนะคะ นะ ก็ เออ ก็ลองดูค่ะ สมมุติว่าเรายังแบบคุยคุยกันใช่ไหม เราก็ลองดูว่า เออ เขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ เราก็ยังไม่ได้ คอมมิตเมนต์ เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ผิดที่เขาจะลองไปลอยกับคนอื่นดูนะคะ หรือติดแบบติดพันที่ต้องยุ่งอยู่กับคนอื่นอะไรแบบนี้เนาะ ทำให้ไม่ได้มาเจอเรานะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ โอเค พยายามอ่านสั้นๆ ง่ายๆพอนะคะ เพราะว่า energy วันนี้ลี่จะบอกว่าลี่เป็นภูมิแพ้อากาศ แล้วลี่ก็ยังไม่ได้กินยานะคะ เดี๋ยวลี่จะกินยา แล้วก็ถ้ากินยาก็คือเบลอ แล้วก็ ก็น่าจะนอนละมั้งนะคะ อ่ะ มาค่ะ กองที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ คนกองที่สองนะคะ มา กองพญานาคนั่นเอง มา ทำไมเขาไม่มาลอยกระทงกับเราล่ะ อยากจะรู้จังเลย ทำไม โอ้ยง่ายมาก คนกองนี้ยังไม่ได้คบใช่ไหม นางติดเพื่อนจ้า นางไปลอยกระทงกับเพื่อนเด้อ เออ <laughs> นางไปลอยกระทงกับเพื่อนนะคะ ติดเพื่อนมากเวอร์นะคะ อยู่กับเพื่อนจ้า ฉลองกับเพื่อนนะ ไม่ต้องคิดมากอะไร แต่ว่าตัวเราเนี่ย ก็เขาไม่ได้ให้เขาคนคนกองเนี้ย อันนี้บอกก่อนว่าคนกองเนี้ยเป็นคนให้ความสัมพันธ์นะคะ กับเพื่อนฝูงเขามากๆเลยนะคะ เนี่ยเพื่อนต้องมาก่อนใครสิ่งใดทั้งนั้นนะคะ ความรักช่างมันเถอะปล่อยไว้ก่อนนะคะ ฉันยังรู้สึกว่าฉันยัง enjoy กับกลุ่มเพื่อนฉันอยู่ กลุ่มเพื่อนนี่ก็คือเพื่อนจริงๆนะ ไม่ได้มีเชิงชู้สาวกันนะคะ นะ เออ ตัวเราก็ลอยแพไปเลยจ้ะแม่ เออ โหดจังคนกองนี้ พยายามเข้านะ เผื่อในวันหนึ่งเนี่ย เราจะได้ไปอยู่ในคนกลุ่มนี้ไงนะ เออ ทำตัวเนียนๆไหลตามน้ำไปนะคะ นะ ก็ลองดูค่ะนะ ก็โอเคเราจะไปกองที่สามค่ะ หลายคนบอกว่าอ่านสั้นจังนะ ให้อ่านสั้นเถอะ โอเค มากองที่สามกองสุดท้ายค่ะ คนนี้เลือกกองนี้นะคะ สเตนเนาะ มาค่ะ เขาไปลอยกระทงกับใคร ไหนเล่าสิโอ้ย กองนี้แอบรักคนมีเจ้าของแอบมองทุกเช้าเย็นหรือเปล่า ไปลงรักแฟนชาวบ้าน โดยไม่รู้ตัว อืม ไปลอยกับแฟนสิจ๊ะ อืม คนที่เขามองแบบว่าเป็นอนาคตของเขาอะที่สามารถที่จะไปกันได้ยาวๆเนาะ เออ มันเป็น มันเป็นเรื่องอัตโนมัติอะ อัตโนมัติที่เขาจะต้องไปกับคนนั้นมากกว่าเราอะนะคะ ตัวเราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเหงามากหรือแบบอะไรมาก คือตัวเราก็อาจจะไม่รู้ด้วยนะว่าเขามี มี มีเจ้าของแล้วนะคะ มีพันธะแล้วนะ เออ ก็อาจจะต้องดูดีๆค่ะเนาะ คนกองนี้นะ ว่าเบื้องหลังประวัติเขาเนี่ยเป็นมายังไงเนาะ เออ สืบสืบกันดีๆนะคะ ก็ฟังเป็นพลังงานรวมแล้วกันค่ะ ตรง ตรงไม่ตรงนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับพลังงานของคนคนนั้นเนาะ ว่าแบบคนที่เข้ามาดูอ่ะ เออ นะคะ ก็อย่าไปเครียดหรือคิดมากอะไรนะคะ ถ้า ถ้าทำคำนายของลี่มันตรงก็เอาไปปรับใช้ได้ แต่ว่าถ้าไม่ตรงก็ ก็ถือว่าฟังเหมือนฟังนิทานก่อนนอนเล่นๆไปขำๆนะคะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายเนาะ นะคะ ก็ถ้าสำหรับหน้าไพ่เนี่ยนี่มองว่าคนคนที่ถูกบังคับด้วย ด้วยคนที่เขาเต็มใจที่จะให้บังคับอยู่แล้วนะ แล้วเขาก็มีตัวจริงของเขาอยู่แล้วด้วยนะคะ อันนี้สำคัญมาก เราอาจจะเป็นหมากอีกหนึ่งตัวที่เขาอยากจะหยิบไว้เวลาแบบยามเบื่อเบื่อยามแก้เหงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะก็พูดตรงไปไหมเนี่ย เออ พูดตรงไปไหม Lilly โอเค ก็ประมาณนี้แหละค่ะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ เป็นยังไงก็ฝากกดติดตาม กด กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจ แล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เนาะ ลี่อาจจะไม่ได้มีเวลานั่งทำ time stamp อะไรอย่างเงี้ย ใคร ใคร ใครที่แบบเข้ามาก็มาทำ time stamp ให้ได้นะคะ นะ ก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ค่ะ อาจจะอ่านไม่เยอะมากวันนี้ energy ดิฉันไม่มีเสียงฉันคือแบบว่าไม่ได้แล้ว เสียงขึ้นจมูกมากเวอร์นะคะ ก็เดี๋ยววันไหนลี่ก็จะมาอ่านอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะคะ หน้าก็ถ่ายไม่ได้ แต่นี่เป็นเป็นถ้าเป็นไปได้ก็อยากถ่ายหน้าไพ่ให้ทุกคนได้เห็นมากกว่านะคะ เดี๋ยวก็จะหยิบไพ่หลายหลายหลายสำรับเนี่ยที่ลี่มีนะคะ ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นไพ่ส่วนใหญ่ที่คนดูดวงส่วนตัว ก็เป็นไพ่เซตนี้แหละที่ลี่ไว้ดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็เดี๋ยวไว้จะหยิบเซตอื่นๆมาเล่นด้วยนะคะ ก็สลับสลับกันไปนะ ไว้แบบทุกคนแบบแบบกันเบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ คืนนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ